เริ่มแรกของการลงทุนนั้น เราสามารถวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานเพื่อเลือกสินทรัพย์ที่จะซื้อขาย แต่ถ้าหากเราอยากหาจังหวะการเข้าซื้อขายหรือ Market Timing นั้น เราจะใช้การวิเคราะห์ด้วยเทคนิค ซึ่งมีหลายวิธี โดยควรจะเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมกับตัวเอง เพื่อจับจังหวะการเข้าซื้อขายสินทรัพย์แต่ละตัว การวิเคราะห์ทางเทคนิคจะอธิบายด้วยสมมติฐานดังนี้ หนึ่ง ราคาของตลาดหุ้นจะสะท้อนข้อมูลทุกอย่าง เมื่อราคาเปลี่ยนแปลงไปจะมีเหตุผลบางอย่างตามมา ซึ่งนักลงทุนจะเข้าถึงข้อมูลนี้ไม่เท่ากัน สอง ราคาจะเคลื่อนไหวแบบมีแนวโน้ม ได้แก่ แนวโน้มขาขึ้น ขาลง หรือแกว่งตัวออกด้านข้าง สาม สิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีตมักจะเกิดขึ้นซ้ำอีก เนื่องจากพฤติกรรมเดิมๆของนักลงทุนแต่ละรุ่นจะส่งผลต่อราคาของตลาด การวิเคราะห์ทางเทคนิคนี้จะช่วยให้นักลงทุนวิเคราะห์ว่าสภาวะตลาดขณะนี้เป็นสภาวะแบบใด ขาขึ้น ขาลง หรือแกว่งตัวออกด้านข้าง โดยในการลงทุนควรจะลงทุนตามแนวโน้มที่เกิดขึ้น ไม่ควรที่จะฝืนแนวโน้มของตลาด ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อหรือขาย เราควรเลือกใช้ข้อมูลของช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างน้อย สองถึงสาม ช่วงเวลาในการวิเคราะห์กราฟทางเทคนิค โดยการเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมนั้นจะขึ้นอยู่กับเป้าหมายและระยะเวลาการลงทุนของแต่ละบุคคล เช่น นักลงทุนที่วางกรอบการลงทุนซื้อขายในกรอบรายวันถึงรายสัปดาห์ ควรใช้กราฟรายวันหรือภายในวัน เช่น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที หรือ หกสิบ นาที และใช้กราฟรายสัปดาห์เพื่อดูแนวโน้มใหญ่ ก่อนที่จะมาวิเคราะห์ทางเทคนิค เรามารู้จักกับกราฟเทคนิคและเครื่องมือทางเทคนิคกันก่อน ดังนี้ หนึ่ง เส้นแนวโน้มหรือ Trend Lines สอง แนวรับแนวต้าน สาม เครื่องมือวิเคราะห์ทางเทคนิค ซึ่งเครื่องมือที่เป็นที่นิยมมีดังนี้ Moving Average เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ เส้นแนวโน้มหรือ Trend Lines ราคาจะเคลื่อนไหวไปตาม Trend Lines การเคลื่อนไหวมี สาม ลักษณะได้แก่ หนึ่ง เส้นแนวโน้มขาขึ้นหรือ Uptrend สอง เส้นแนวโน้มขาลงหรือ Downtrend และ สาม แนวโน้มเคลื่อนไหวไปข้างๆ หรือ Sideway แนวโน้มขาขึ้น Uptrend ลักษณะการเคลื่อนไหวของราคาที่จะปรับตัวทำจุดสูงสุด สูงกว่าจุดสูงสุดเดิม และเมื่อราคาลดลงทำจุดต่ำสุด ราคาต่ำสุดจะสูงขึ้นตามไปด้วยเมื่อเทียบกับจุดต่ำสุดที่ผ่านมา และจะเป็นเช่นนี้ไปจนเปลี่ยนแนวโน้ม แนวโน้มขาลง Downtrend การเคลื่อนไหวของราคาที่จะปรับตัวทำจุดสูง จะต่ำกว่าจุดสูงสุดเดิม และเมื่อราคาลดลงถึงจุดต่ำสุด จะต่ำกว่าจุดต่ำสุดเดิม และจะเป็นเช่นนี้ไปจนเปลี่ยนแนวโน้ม แนวโน้มแกว่งตัวออกด้านข้าง Sideway จะเป็นลักษณะการเคลื่อนไหวของราคาที่จะปรับขึ้นสูงสุด สูงเท่าๆกับยอดเดิม และราคาที่ปรับลงทำจุดต่ำสุด จะพอๆกับจุดต่ำสุดเดิม และจะเป็นเช่นนี้ไปจนเปลี่ยนแนวโน้ม ในช่วงหนึ่ง ตลาดจะมีแนวโน้มชัดเจนอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตลาดมีแนวโน้มชัดเจน นักลงทุนควรจะลงทุนตามแนวโน้มที่เกิดขึ้น และไม่ควรลงทุนช่วงเวลาที่ไม่มีแนวโน้ม ตลาดแกว่งตัวออกด้านข้าง หรือสวนทางแนวโน้มของตลาด แนวรับและแนวต้านจะเป็นจุดทดสอบว่าราคาจะสามารถไปต่อได้หรือไม่ แนวรับจะเป็นจุดทดสอบเมื่อราคาปรับตัวลง แนวต้านจะเป็นจุดทดสอบว่าราคาจะสามารถปรับเพิ่มได้หรือไม่ โดยอาจใช้ Trend Lines Moving Average Previous High และ Previous Low เป็นตัวกำหนดแนวรับแนวต้าน แนวรับ Support Line เป็นจุดทดสอบราคาขาลง ซึ่งส่วนใหญ่ราคาจะไม่หลุดลงจากแนวรับ และจะปรับตัวขึ้นเรียกว่า Reversal Pattern จะส่งผลให้เกิดแรงซื้อกลับ ทำให้แนวโน้มเปลี่ยนเป็นขาขึ้น Support Line เป็นจุดทดสอบว่าราคาที่ปรับตัวลดลงอยู่ จะปรับตัวลดลงต่อหรือไม่ ถ้าราคาปรับลดลงหลุดแนวรับ ก็จะมีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลดลงแรง เนื่องจากเกิดสัญญาณขาย Sell Signal และแนวรับจะกลายเป็นแนวต้าน Resistance Line บางครั้งอาจเป็นสัญญาณบอกถึงแนวโน้มขาลงต่อเนื่อง แนวต้าน Resistance Line เป็นจุดทดสอบราคาที่ปรับตัวเพิ่มอยู่ ส่วนใหญ่ราคาจะปรับตัวลงเมื่อชนแนวต้าน แต่ถ้าราคาสามารถทะลุแนวต้านขึ้นไปได้ อาจก่อให้เกิดแรงซื้อตาม ทำให้ราคาปรับเพิ่มสูงขึ้นได้ หลังจากที่เราได้รู้จักเส้นแนวโน้ม แนวรับ แนวต้านมาแล้ว ในตอนนี้เรามารู้จักกับเครื่องมือวิเคราะห์ทางเทคนิค นั่นคือการใช้ Technical Indicator ต่างๆ เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ ซึ่ง Indicator ที่เป็นที่นิยมมีดังนี้ Moving Average เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ Moving Average หรือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ คือเครื่องมือทางเทคนิคที่ช่วยให้เห็นแนวโน้มราคาหุ้น และจับจังหวะสัญญาณซื้อขายในช่วงเวลาต่างๆ โดยทั่วไปจะกำหนดเส้นค่าเฉลี่ยเป็นจำนวนวันต่างๆ เช่น ห้า สิบสี่ ยี่สิบห้า ห้าสิบ หรือ สองร้อย วัน ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์การลงทุนว่าลงทุนแบบสั้น กลาง หรือยาว โดยเส้น Moving Average ที่ได้รับความนิยมได้แก่ หนึ่ง เส้น เอส เอ็ม เอ Simple Moving Average คือค่าเฉลี่ยที่ให้น้ำหนักของข้อมูลทุกช่วงเวลาเท่าๆกัน สอง อี เอ็ม เอ Exponential Moving Average หรือค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักที่ให้น้ำหนักของค่าที่ใกล้ปัจจุบันมากกว่า และ สาม ดับเบิลยู เอ็ม เอ Weight Moving Average ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยที่มีผู้นิยมใช้มากที่สุด เพราะให้น้ำหนักข้อมูลที่ทันสมัยที่สุด เส้น Moving Average จะใช้เพื่อหาแนวรับและแนวต้าน นอกเหนือจากนี้ยังใช้หาจังหวะซื้อจังหวะขายจากการตัดกันของเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น และเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาว โดย เอ็ม เอ เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น เมื่อตัดขึ้นกับ เอ็ม เอ ค่าเฉลี่ยระยะยาว จะเป็นแนวโน้มขาขึ้น หากตัดลงจะเป็นแนวโน้มขาลง เอ็ม เอ ซี ดี Moving Average Convergence Divergence เป็นสัญญาณทางเทคนิคที่นิยมใช้กันมากที่สุดตัวหนึ่ง ประกอบด้วยสองเส้น คือเส้น เอ็ม เอ ซี ดี Line คือค่าความแตกต่างของค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ สั้น และ อี เอ็ม เอ ยาว และเส้น Signal Line คือค่าเฉลี่ย เอส เอ็ม เอ ของเส้น เอ็ม เอ ซี ดี Line โดยที่เมื่อเส้น เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นเหนือเส้น Signal Line จะเป็นสัญญาณซื้อ และเมื่อเส้น เอ็ม เอ ซี ดี ตัดลงต่ำกว่าเส้น Signal Line ถือเป็นสัญญาณขาย อาร์ เอส ไอ จะบอกถึงอารมณ์ของนักลงทุน โดยการเปรียบเทียบของการปรับตัวขึ้นหรือลงของราคาย้อนหลังในช่วงเวลาที่กำหนด โดยเมื่อ อาร์ เอส ไอ ปรับตัวสูงขึ้นจนถึงระดับที่มากกว่า เจ็ดสิบ หรือเรียกว่า Overbought แปลว่ามีการซื้อขายมากเกินไป อาจจะมีแรงขายตามมาทำให้ราคาปรับตัวลง หรือราคาปรับตัวลงมาจนถึงระดับต่ำกว่า สามสิบ หรือเรียกว่า Oversold แปลว่ามีการขายมากเกินไป ซึ่งอาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาทำให้ราคาปรับตัวขึ้น เราจะเห็นได้ว่าการวิเคราะห์ทางเทคนิคนั้นอาจจะใช้การวิเคราะห์ด้วยการยืนยันสัญญาณซื้อขายด้วยช่วงเวลาที่แตกต่างกัน และการใช้ indicator หลายๆตัวเพื่อมาประกอบการตัดสินใจลงทุน ยกตัวอย่างเช่น ผู้ลงทุนอาจจะใช้ เอ็ม เอ ซี ดี โดยใช้กราฟรายวันเพื่อหาสัญญาณซื้อหรือขาย และยืนยันแนวโน้มด้วย Moving Average ที่ระยะเวลาที่ยาวขึ้น พร้อมทั้งตรวจสัญญาณการเปลี่ยนทิศทางด้วย อาร์ เอส ไอ เป็นต้น